สนับสนุนรายการโดย Pixma G Series Printer แทงแท้จาก Canon Safari Island Resort and Spa
พอซื้อปลาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาซื้อวัตถุดิบอื่น
ครับ
อย่างเช่นผักหรือผลไม้กัน
อา ถูกต้อง
นี่คือตลาดผักผลไม้ของที่นี่
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยเอาผักกับผลไม้เฉพาะปลูกที่ Maldives เท่านั้น แต่ไม่ได้ปลูกที่
อา
Male นะจะปลูกอีกเกาะหนึ่งข้างๆ แล้วส่งมาที่นี่ไม่นำเข้าเลย
อ๋อ ก็คือเป็นเกาะเฉพาะเพื่อปลูกผักแล้วก็ผลไม้ แล้วก็นำเข้ามาอีกเกาะหนึ่ง
ใช่ครับผมแล้วก็ส่งมา ที่ Male ที่เมืองหลวงแห่งนี้ครับผม
อา เจ๋งดีครับ
แล้วก็พวกผลไม้หลักๆของที่นี่ก็จะมีนี่ครับแตงโม หรือว่ามะละกอกล้วยหรือแล้วก็ที่เด่นๆเลยคือมะพร้าว
ครับผม อา มะพร้าวใช่ไหม?
มะพร้าวครับผมแล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ยินมามีอันหนึงที่แปลกๆที่เขาบอก
เอ่อ
screw pine
Screw Pine ใช่
screw pine เป็นผลไม้
ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง
แปลกๆ อันนึงคล้ายๆน้อยหน่าเมื่อกี้ที่
คล้าย ๆน้อยหน่าผสมกับสับปะรด
ใช่
นะเออ
ก็จะเป็นผลไม้ที่มีที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับผม
ที่นี่ก็จะมีแบบผลไม้หรือผัก local เยอะใช่ไหม
ใช่ครับนี่
นี่ ๆ อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาบอกเป็นพริกที่แบบว่าเผ็ดที่สุดนะครับ เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก เขาบอกกัดนิดเดียวก็นอนไม่หลับทั้งคืนแล้วครับ เขาบอกมา
คุณกินเผ็ดไหมครับ
กินครับ กินผมชอบได้
คุณอยากลองไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
อะไรนะ ก็โยนให้ผม
ผมไม่กินเผ็ดไงแต่เราเดี๋ยวไปดู
อ๋อ โอเค
screw pine กัน
ๆ ได้ ไป
ครับ อ๋อพวกนี้เครื่องเทศ
เฮ้ย
นี่เป็นพวกเครื่องเทศ พวกเครื่องเทศต่างๆมันน่าเหมือนพวกน้ำพริกกะปิบ้านเราแหละ
จริงด้วย อืมนี่พวกผลไม้ดองเอ๊ย
นี่ของดอง ของดอง
นี่น่าจะน้ำพริก
และนี่แหละครับ นี่เลยคือสิ่งที่ผมบอก Screw Pine
Screw Pine
ผลไม้ที่มีที่ Maldives ที่เดียว
เขาบอกว่ามันเหมือนในนี่นะ แบบ อ่า น้อยหน่านะ
ผสมสับปะรด
อะ
รสชาติเขาบอกจะหวานหวานๆ
ลองชิมไหม?
ได้พี่
นะครับ
เขาบอกว่าส่วนมากเนี่ยเอาไว้ทำสลัดกัน แล้วก็จะใส่ซอสเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร สลัดผลไม้อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผลไม้ชนิดนี้ทำอืมกลิ่นเหมือน
เฮ้ยหอม วานิลลา อ่ะ
สกรูพาย
สกูพาย
ลองชิมกันดู
ผมผมใหญ่มากเลยอะผมหักแล้วกัน
กัดเอา อือหือ
อร่อยมากเลยนะครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ผมรู้สึกมันฝาดฝาดยังไงไม่รู้
คนดูจะต้องบินมาที่นี่และชิมอันนี้เท่านั้น
มันเอาไว้ทำสลัด
อ่า
คือเราต้องไปกินกับสลัดกันน้ำสลัดเป็นเหมือนสลัดผลไม้อะไรแบบนี้
ครับ
ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้เรียกว่าอาจจะประจำชาติก็ได้แหละเพราะมีที่นี่ที่เดียว
อืม
เราว่าเราไปกันต่อดีกว่าครับ
คือครับ เก็บที่เดิม
นี่มาถึงอีกร้านหนึ่งครับอันนี้เป็นร้านของแห้งที่แปรรูปแล้ว
อืม เนี่ยครับ
จะมีหลายอย่างมากทั้งนี่ครับทูน่าอบแห้ง
เฮ้ย น่ากิน
อันนี้เป็นทูน่าอบแห้ง อันนี้ รู้ไหมครับคืออะไร
ดูคร่าวๆนี่น่าจะไส้อั่วนะครับ <laughs> เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอันนี้ช็อกโกแลต
อ๋อ จริงเหรอ
ช็อกโกแลตที่ทำจากมะพร้าวแล้วก็น้ำผึ้งมะพร้าว
local มาก
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชิม
เฮ้ย
เป็นไงครับ
อืม อร่อย
อร่อย อืมคล้ายๆน้ำพริกเผา
What is this? เอ่อ
ไม่กลิ่นทูน่านะ
เหรอ
ทูน่า
อ๋อเหรอ
ทูน่า
จริงเหรอ
มีกลิ่นทูน่าอยู่เออ
Uh, It's like a tuna oil or tuna spread.
ทูน่าสเปรด
ชิมได้ไหม
ชิมได้เขาบอกชิมได้ชิมชิมได้
จริงเหรอ Can I try?
นี่เขาทำให้อยู่
ใช่เหรอวะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
ผมไม่แน่ใจว่ามันกินได้หรือเปล่าวะ
ทำไมรสชาติเป็นไง ทูน่าปะ
เค็มๆปลาแรมทูน่าชัวร์
มันคือทูน่าแบบเขาน่าจะทูน่าหมักแบบหมักดองอะไรประมาณนี้แหละ
ๆเราเจอแล้วครับปลาร้าเนี่ย
เออไม่แต่เป็นปลาร้าของเขาอะเออ
<laughs> อืม หลอกเขากินไหมเนี่ย ครับ
ถ้างั้นผมว่าเดี๋ยวเราเดินเล่นรอบๆที่ตลาดนี่แป๊บหนึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อกันเลย
ดีเลยฮะ
ครับผมไปครับ
ไป
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ สาม วัน สอง คืน ที่จะพาคุณไปดินแดนสวรรค์แห่งมหาสมุทรอินเดีย ที่สาธารณรัฐ Maldives เริ่มต้นด้วยการพาคุณบินลัดฟ้าไปสู่เกาะแห่งสวรรค์ โดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์และต่อด้วยการพาคุณขึ้น seaplane ไปยังที่พักสุดหรูที่ Safari Island รีสอร์ทซึ่งเป็นห้องพักที่อยู่กลางทะเลที่จะทำให้คุณ สัมผัสกับท้องทะเลอันสวยงามอย่างใกล้ชิด และคุณยังได้สัมผัสความงามของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกบนผิวน้ำทุกวัน ต่อด้วยพาคุณไปชื่นชมความงามของใต้ท้องทะเลอย่างเต็มอิ่ม ด้วยการพาคุณไปล่องเรือส่วนตัวเพื่อไปดำน้ำชมปะการัง บนเกาะที่ยังมีสภาพทางทะเลสมบูรณ์ที่สุด และฟินกันไปให้สุดกับมื้ออาหารสุดหรู และเครื่องดื่มที่จะเสิร์ฟให้คุณแบบไม่อั้น ทั้งหมดนี้กับราคา หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ย้ำอีกที สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก เดินทางวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา และวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate
และนี่ครับอาหารทั้งหมดของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากครับ
อลังการงานสร้าง
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าจานต่อไปเนี่ยจุดเด่นเลย
ครับ
เป็นเรียกว่าของหวานที่ขายดีที่สุดของที่นี่
นี่เลย
ซาฟรีช็อกโกแลต จุดเด่นมันอยู่ที่แป้งแล้วก็ช็อกโกแลตทั้งนั้นผมขอเติมช็อกโกแลตครับ
อืม
นี่ครับผม เยิ้มๆเลยครับ